และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเพราะผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ อ่า ผมเพิ่งฟาร์มเสร็จหมาดๆเลย ก็ตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งร้อย แล้วนะครับ เย้ เลเวล หนึ่งร้อย เนี่ย ใน Close Beta เนี่ย ก็มีทำคลิปรีวิวไปไปไปบ้างแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนกัน เพราะว่านี่มันคือ Open Beta นะครับมันเป็นช่วงการเปิดจริงแล้ว โดยผมเนี่ยใช้แต้ม หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ฟาร์มครบ หมื่น ไปแล้ว โดยแต้มที่ผมใช้เนี่ย ผมก็หลังจากนี้เลเวลผมร้อยผมก็ไม่ได้เร่งเวลอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เอาไปลงในส่วนของ Oracle เพื่อเอาการ์ดมาปลดสมุดนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาฉลองกันกับการเปิด No Land นะครับ สุ่มการ์ดบอสกันเป็นเอ่อไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็รับรางวัลมากมายที่ได้จากเลเวลร้อยไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเติบโตนะครับ เติบโตเยอะมาก โดยเนี่ยผมสุ่มการ์ดไปแล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าโอ้ได้การ์ดที่มันแบบว่าปลดสมุดผมได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ที เค หรืออะไรอย่างนี้ จากนี้ไปผมก็คงจะทุกคนก็ฟรีสไตล์เลย ถ้าทุกคนเลเวลร้อยเนี่ยก็อยากจะอัพอะไร อยากจะลงดันไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็อยากจะใช้บริการในส่วนของ Oracle ก่อน เพราะว่ามันจะมีการ์ดอีกหลายใบเลยที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ปลดนะครับ โอ้มัน มันปลดแล้วมันได้นู่นได้นี่ ถ้าหากว่า อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณแบบเป็นสายคีเห็นไหมคุณปลด Soldier Skeleton มาเนี่ย คุณก็ได้ค่าคีเพิ่มใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าหากว่าคุณปลดมด คุณก็ได้ attack ทั้งสองค่าเลย มัน มันค่อนข้างจะสำคัญเลยเนี่ย สาย attack เนี่ย แนะนำว่าให้เปิดอันนี้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นไหม Unlock Mandragora ก็ตีลมแรงขึ้นนะครับ โอ้โห เนี่ย ตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น Hydra ผมคิดว่าผมอยากจะใส่ใจกับสมุดมากขึ้นนะครับ หลังเลเวลร้อยก็น่าจะมาใช้บริการในส่วนของดัน Oracle เยอะเลยนะครับ ซึ่งเราก็มีการพาช่วยกันลงในไลฟ์ไปแล้วนะครับ หลายคนก็คงจะมีดัน Oracle ไว้ skip แล้วนะครับ อืม อ่ะ ทีนี้เราจะไปทำอะไรกันดี เราจะไปพอนเดล่าครับ เพราะว่าไหนๆเลเวลร้อยทั้งทีนะครับ จะไม่ให้สุ่มการ์ดได้ยังไงนะครับ เพราะว่าปลดสมุดนอกเหนือจากการลงดัน Oracle แล้วก็ยังมีการสุ่มการ์ดบอสที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ ไปที่ Adventure Shop กดที่ Adventure Shop เนี่ยจะเห็นว่า No Land เนี่ยสุ่มได้จากเดิมแค่เพียง สามสิบ ครั้งไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าจะให้ผมสุ่มทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรไปเปิดเล่นในไลฟ์นะ ผมก็จะเปิดแค่เพียง หนึ่ง อันเนี่ยมันได้ห้า สิบ อันเนี่ยมันได้ ห้าร้อย ถูกไหมครับ แปลว่า ยี่สิบ อันได้ หนึ่งพัน สามสิบ อันได้ หนึ่งพันห้าร้อย การเปิดโนแลนครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าเรามีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ เราก็จะซื้อไปแค่ ยี่สิบเจ็ด อันก่อนนะครับ อ่า นี่เราจะได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ผมจะสุ่มโนแลนสุ่มการ์ดบอสได้หนึ่งครั้ง แต่เท่านั้นไม่พอนะครับ แต่เมื่อคุณคนเลเวลร้อยเนี่ยจะมี quest เลเวลร้อยเนี่ยมากมายเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียกว่าวิ่งกันมือแฉะเลยนะครับ แถม หนึ่งร้อยแปด ก็ยังมีอีกถึง หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ต้องบอกเลยว่า quest พวกนี้แหละจะทำให้ job ของผมเนี่ยเติบโตนะ job ผมตอนนี้ก็คือ สามสิบหก เนาะสายฟาร์ม อันนี้คือผมยังเป็นบิวฟาร์มที่เพิ่งฟาร์มเสร็จเลยนะครับ ผมก็จะ เอ่อขออนุญาต move กลับไปสายล่าบอสอ่าผมจะเห็นว่า job ผมมันก็จะรุดหน้าขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะได้อัพ skill ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ อืมอ่ะโอเค ได้เวลาไปเปิดการ์ดกันแล้วนะครับ โดยเลเวลร้อยเนี่ยก็ยังมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ นอกเหนือจาก quest ที่ผมบอกไปนะ ยังมี quest รายวันที่อยู่ในส่วนของเมืองอื่นๆด้วยนะครับ ผมผ่านไปแล้วนะในส่วนของยูโน่ตอนเลเวลเก้าสิบแปดเลเวลเก้าสิบ มี quest รายวัน Gingerbread ใช่ไหม เมื่อเราไปที่เมืองต่างๆเนี่ย ก่อนจะเปิดนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ห้า ใบนะครับ ขออนุญาตพาเผื่อบางคนไม่ทันช่วง closed beta พาดูก่อนว่ามันจะมี quest รายวันโผล่มาให้เก็บเลเวลเนี่ย อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยเมืองเนี้ยก็จะมีในส่วนของ quest รายวันมาใหม่เห็นไหมเอ้ามีกิจกรรมใหม่ของ <laughs> ของวันพันแมนมาอยู่ตรงนี้พอดี โอเค เอาเป็นว่าเนี่ยครับ มันจะมี quest ที่เป็นกระเป๋าเนี่ย เราจะรับได้แล้ว quest มันดีมากๆเลยนะ มันได้ Eden Coin เนี่ยทีละ สองร้อย สองร้อย เลย ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยตั้งตารอ quest ไอ้พวกนี้มากๆเลยนะครับ เราก็สามารถกดรับ กดรับไปได้เลย แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้เป็นเมืองเมืองโครนแล้วกันอ่ะเรียกว่าเมืองโครนแล้วกันนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของเมืองยูโน่ที่ quest รายวันเนี่ยมันจะมาในตอนเลเวลเก้าสิบแปด ผมไม่ได้ทำคลิปให้นะ แต่ว่าถ้าใครที่เลเวลกำลังจะถึงร้อยหรือถึงร้อยเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีดาวสีฟ้าๆขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ไปแลกกล่องที่ทางซ้ายตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็วิ่งทำสีฟ้าให้หมดโดยทำได้ตรงไหนบ้างทำได้ที่ยูโน่ map ล่างยูโน่หนึ่งแล้วก็ map ล่างยูโน่อันที่สองนะครับ ส่วน Ginger Bread ตอน เก้าสิบ ก็จะทำได้ทั้ง สาม อันนี้เลย เหตุผลเดียวกันเลย มันจะเป็นจุดดาวสี ฟ้าๆนะครับ ที่ทุกคนสามารถจะทำได้แล้วก็ผมรู้แหละว่าทุกคนอ่ะก็คงงงนะ ฟังผมพูด เอาเป็นว่าผมมีโพยที่ได้มาจากคนดูนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้คือเมืองอจุดทำ quest ของเมืองยูโน่นะ ในช่วงของ เก้าสิบแปด ไปจะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เงินได้อะไรมากมายนะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยคือทำง่าย สีม่วงเนี่ยคืออาจจะมี เอ็น พี ซี เรียก item สีแดงคือยากมากต้องตีมอนก็พยายามเลี่ยงๆแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นยูโน่เนาะ ส่วนอันนี้เป็น Toy Factory save เก็บเอาไว้ละกัน pause คลิปแล้วก็ save เก็บเอาไว้ละกันนะครับว่าเอ้ยเป็นไกด์ว่าเอ้ยอันนี้มันง่ายนะ เราควรจะทำแต่สีเขียวนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องไปนั่งเดินให้ดูหมดนะครับ แล้วก็เมืองอันนี้มาใหม่นะ ที่จะมี quest ตอนร้อยอ่าเราก็ไม่สนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งทำเวลาว่างนะครับ อ่า นั่งทำไปนะทุกนี้ยังหมดหรือยังนะเลเวลร้อยก็ต้องบอกว่าการเติบโตของตัวละครมาจนถึงเลเวลร้อยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้ ถ้าหากว่าใครที่มีสมาคมหรือมีกิลด์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า เติบโตอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวละครเลเวลร้อยแล้วจะได้แค่อัพ skill point เพิ่ม อัพ status เพิ่ม ไม่ใช่ครับ อันนั้นก็ดีนะครับ แต่ถ้าทุกคนปกติเข้ากิลมาเนี่ยจะมีแค่บริจาคตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยที่บริจาคแบบว่า เออ ขยะบอสหรือว่าเอ่อขยะมอนต่างๆเนี่ยเมื่อเราบริจาคเราก็จะได้แต้มกิลเฟืองกิลมา แต่มันไม่หมดเท่านี้ครับ เมื่อทุกคนวิ่งมาทางขวาของ map หรือว่าทางขวาของ map guild เนี่ยมันจะมีวาคารีที่เอาไว้สำหรับขอพรนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาขอพรเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ สิบ เลเวล เนื่องจากว่ามันจะติด cap ว่าคุณยังต้องเลเวลร้อยก่อน ทีนี้ผมเล่น wizard ผมชอบเวทไฟมากๆ ผมก็ดองเอาไว้ ผมไม่อัพอย่างอื่นเลย เห็นไหมครับ โอเคแหละ เดี๋ยวในอนาคตผมจะต้องเล่นเวท Ghost จาก master skill บ้าง แต่ว่าสุดท้ายไฟก็เป็นเวท main อยู่ดี เพราะฉะนั้นผมก็จะมานั่งเติบโตตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ไฟผมบวก สามเปอร์เซ็นต์ ผมก็อัพปรึ้ง เห็นไหม เป็นเลเวล สิบหก เลยนะครับ นี่ก็เรียกได้ว่ารุดหน้าไปไกลเลยนะครับ แล้วก็ยังมีสามารถกด reset ได้ด้วยนะ ถ้าอัพไม่ถูกใจ พวกเกาะพวกอะไร Attack เนี่ย ผมก็อัพไปในทาง M Pen อย่างเดียวเลย เนื่องจากว่าผมต้องการที่จะเอ่อเล่น พี วี พี ได้รุนแรงนะครับ ผมก็จะอัพ M Pen ไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อัพไปถึงเลเวล สิบห้า เลย ซึ่งน่าจะตัน ยี่สิบ นะครับ Defense ก็แล้วแต่เลยนะ อยากจะอัพอะไรนะครับ อยากจะเล่นเวทไหนนะครับ ทุกคนก็สามารถไปเลือกอัพได้ โดยผมเนี่ยก็จะเอ่อเป็นคนจะจะโลภอะนะ ผมก็จะอัพอย่างละนิดหลังละหน่อย เห็นไหม อัพไปอย่างละน้อยละน้อยแบบนี้มันสนุกดีเวลาเห็นเรา defense เติบโตเยอะนะ แบบโดน snipe ยิงบ้างกันคิ knife ฟันกันคิบ้าง แต่จริงๆไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าอัพแบบนี้มันก็ค่อนข้างเปลืองนะ แต่ว่าผมชอบไง ผมชอบเล่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเอาตามก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเล่น เอช พี เลอะเยอะ เพราะว่าเลือดเยอะเนี่ยเข้าไปใน พี วี พี มันคูณนั่นเองนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นการเติบโตอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า โอ้ช่วยกันได้มากเลยนะครับ อ่า เวทไฟผมก็จะแรงขึ้นแบบว่ามหาศาลเลย หรือถ้าบางคนเนี่ย เออไม่รู้ว่าจะไปดูพลังพวกนี้ยังไงใช่ไหม เราก็กดไปที่กิลนะ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า โอ้โห ไฟ damage บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เลย จากการที่เราเนี่ยไปอัพเมื่อตะกี้นะครับ อืม คลิปยาวทุกคนเม้นกันครับข้างว่าชอบให้คลิปยาว ผมก็จะเม้น เอ้ยไม่ใช่ ผมก็จะอัดคลิปให้ยาวๆนี่แหละนะครับ โดยรายวันทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะกดดันได้ข้ามมากขึ้นนะครับ ในส่วนของดันเนี่ยเราจะมีเลเวลที่ได้เนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วน topic ตรงนี้เมื่อ level up เราจะได้ขวดไอ้เด้งๆตรงนี้มา ผมก็จะใช้ไปเลยนะ ตอนนี้คือผมอยากเติบโตสมุดแล้วนะครับ เนี่ยผมจะใช้ไปเลยเมื่อรับเสร็จปุ๊บเนี่ย นอกจากเลเวลร้อยแล้วเนี่ยมันยังมี Advanced Goal ตรงนี้อีก ซึ่ง quest ตรงนี้มันก็ให้เงินให้เศษเอาไว้อัพตัวอีกมากมายเลยครับทุกคน ผมก็เลยแบบเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอัพอัพไปเลยนะครับ ดูดิเนี่ยเห็นปะซึ่งโอ้โห มันจะเติบโตเรื่อยๆนะครับเนี่ยของในส่วนของกล่องพวกเนี้ยเนี่ยเปิดแล้วมันก็ได้ของดีอีกเนี่ยดูดิกล่องเงินเนี่ยผมอาจจะรวยไม่รู้เรื่องก็ได้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้แบบว่าทำ quest อะไรพวกนี้อะไรเพราะผมเพิ่ง level up มาผมก็มาอัดคลิปเลยเหมือนตอน closed beta นะครับผมแนะนำว่าให้มารับก่อนเพราะว่าถ้ามารับเนี่ยบางทีเนี่ยทุกคนได้สมุดการ์ดพวกนี้ทุกคนอาจจะได้การ์ดในส่วนของ damage เวทหรือ damage ปกติตัวเองเนี่ยครบไปแล้วนะครับอืมมันจะแจกแบบโอ้โห เติบโตก้าวกระโดดจัดๆเลยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยกล่องพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดไปเนี่ยได้สมุดการ์ดได้เหรียญทองแล้วก็ได้แปนอันนี้แปนนี้ดูราคาสองล้านนะครับพวกที่ล่าบอสไปบางทีเปิดแล้วหาแปนไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ากล่องเงินเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทำเงินให้กับเราได้ดูดิครับคนซื้อหกร้อยคนขายได้สองล้านผมก็ตั้งขายไปเลยก็เอาเงินมาหมุนก่อนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอืมเห็นไหมเนี่ยคือยังมีสมุดมาให้อีกห้านะเนี่ยผมบอกเลยว่าการ์ดที่ผมดูเมื่อกี้ก็อยากได้อีกหลายใบเปิดใบแรกอารามอารามดีมัมมี่ผมปลดเวทไปแล้วนะครับการ์ดหนูท่อนะไฮออกบิ๊กฟุตนะครับนี่บิ๊กฟุตนี่ดีนะปลดแล้วตีแมลงแรงนะครับส่วนมัมมี่เนี่ยปลดแล้วตี เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นส่วนอารามเนี่ยใส่สมุดแล้ว เอ็ม เอ ที เค กับ เอ ที เค เพิ่มนะครับทุกคนผมบอกเลยพวกนี้การ์ดเติบโตทั้งนั้นนะครับจะตีอะไรแรงขึ้นไม่แรงขึ้นก็บอกเลยว่าอยู่ที่การทำสมุดอันนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ลง Oracle ไปแล้วบ้างแล้วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหมันมีแจกเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยคือเลเวลร้อยครับผมยังพูดไม่หมดเลยด้วยซ้ำแต่ว่าไปดูคลิปเลเวลร้อยดียังไงอันเก่าผมก็ได้นะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่านี่พามาดูในช่วงของ Open Beta นะครับอ่ะเรามาสุ่มการ์ด เอ็ม วี พี กันโดยการสุ่มการ์ด เอ็ม วี พี เนี่ยก็มีการเอาบอส เอ็ม วี พี เนี่ยออกไปเยอะเลยแต่ว่าเราจะฉลองกันเอาเป็นว่าผมจะสุ่มสองครั้งถ้าในสองครั้งผมเนี่ยได้ เอ็ม วี พี หนึ่งครั้งเนี่ยผมจะสุ่มต่อแถมให้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามครบหนึ่งร้อยล้านเซนี่พอดีนะครับก็ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ก็อวยพรให้ผมได้การ์ดแล้วกันถามว่าผมอยากได้การ์ดอะไรผมอยากได้ Dark Lord เพราะว่าปลดแล้วมันไฟแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้เอาไว้แบกคนดูต่อๆไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจผมในใจกันด้วยแล้วกันนะครับเปิดไปเลยใบแรกใช้เสียเงินหนึ่งล้านด้วยนะไม่ได้แบบว่าเปิดฟรีนะปั๊บอมซ้ายอมขวา หันกลับมาแล้วบุ๋ยออกมาเป็นซอมบี้ไนท์ครับโอ้เหลือจะเชื่อนะครับแต่ว่าก็เป็นการ์ดที่เรียกได้ว่าผมเป็นสายที่ไม่ได้เล่นก็แล้วกันนะครับแต่ว่าได้การ์ด เอ็ม วี พี เพราะฉะนั้น <coughs> ตามสัญญาเลยนะครับผมบอกว่าผมจะสุ่มแค่สองครั้งแต่ถ้าหากว่าได้ เอ็ม วี พี ผมจะแถมอีกครั้งหนึ่งเป็นสามครั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบใบถูกไหมแต่ถ้าสองครั้งก็จะอยู่ที่หกสิบใบเป็นเงินหกสิบล้านเลยทีเดียวโอ้โห แต่ตามสัญญาท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมเป็นประจำยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันไว้ด้วยผมจะพยายามทำคลิปให้ไม่เหงากันทุกเช้าถ้าหากว่าไม่เกิน สองสาม วันผมก็จะลงคลิปเสมออยู่แล้วนะครับไปเราไปลุยกันดีกว่ากับโนแลนฉลองเลเวลหนึ่งร้อยนะครับเราจะเปิดทีละใบเหมือนเดิมนะที่เหลือก็อยากได้การ์ด เอ็ม วี พี ครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอืมอมซ้ายอมขวาหันหน้าบุย เป็นการ์ดดาบนะทุกคนโอ้โหการ์ดดาบนี่ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ผมซื้อมายัดสมุดเอาไว้แล้วนะครับก็เรียกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับเพราะว่ามันปลดได้แค่ตีลด damage จากขนาดเล็กลงซึ่งมอนขนาดเล็กมันก็มีน้อยมากๆเลยนะครับโอ้ดีนะได้ เอ็ม วี พี ใบแรกไปแล้วใบนี้ก็แถมให้ท่านผู้ชมครับอืมไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรนะครับตั้งใจแถมให้อยู่แล้วนะฉลองเลเวลร้อยบุ๋ย เซเนียนะเซเนียถามว่าดีไหมผมจำได้ครับเซเนียบวกบทสมุด เอ็ม เอ ที เค แปด นั่นเองก็เป็นการ์ดที่ได้ก็ดีใจแล้วกันนะครับได้ก็ดีใจเพราะว่าได้สมุด เอ็ม เอ ที เค เพิ่มมาด้วยนะครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปฉลองเลเวลร้อยแล้วก็ทุกท่านผู้ชมก็รีบๆตามมาแล้วกันใครที่ดูอยู่ยังไม่เลเวลร้อยก็รีบตามขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีได้นู่นได้นี่ปลดล็อกอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยนะครับจะได้มาเก็บเลเวลกันต่อกับ quest ต่างๆด้วยแล้วก็ทำให้ job ของแต่ละอาชีพเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวในส่วนของ job ตันแล้วจะมี master skill ของแต่ละสายอาชีพมาด้วยผมก็จะไปรอทุกคนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ